สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ มื้อนี้พามาเบิ่งผักครับ ผักปลูกไว้ ปลูกผักบุ้ง เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเพีย สวนผักบุ้งเลยนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ สวนผักบุ้ง กำลังสิเกิด หว่านไว้สี่ห้าอัน สิได้ใส่ มีทางมาด้วย ทางมานี่เร็ว นี่ฮะ เห็นไหม ทางมานี่เร็วลูกเร็ว โอ้ เรียกก็มาด้วย อุ้ย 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 เหยียบผักหมดแล้ว เหยียบผักหมดแล้วเนี่ย อันนี้ดอกมะม่วงครับ นี่ บักม่วงก็กำลังเป็นหมาก พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ อันนี้เป็นหมากแล้วเด้ โอ้ เป็นดอกเป็นหมากแล้ว เป็นหลายพร้อมแล้วครับ อันนี้ เป็นหมากหลายแล้ว ปูด นี่ แล้วก็อันนี้บักพริก อันบักพริกที่ตายแหล่บ่ตายแหล่ครับ อันต้นนี้ อันนี้ก็เป็นเคี้ยหมาน้อยครับนี่ เคี้ยหมาน้อยเนี่ย เฮ็ดแทนบักต้นบัวบกไหมครับ นี่ คือเฮ็ดมาเป็นที่เป็นคือข้าวยองบัวบกนี่แหละครับ นี่ เอาขายได้ อีพ่อปลูกไว้แต่บ่ทันได้ตาย อีพ่อลาวซื้อมา ลาวบ่ได้ปลูกดอก ลาวบางคนปลูกไว้ แม่ปลูกไว้ นี่ครับ เคี้ยหมาน้อย กำลังสิแตกไปครับ แตกยอดออกมาแล้ว นี่ครับ ลูกสมุน ลูกสมุนผมพุ้นนะครับ ยำผักมุ่นหมดแล้ว ยำผักอะ มาสิพาไปเบิ่ง บักม่วงกำลังสิได้กิน กล้วย กล้วยก็ออกดอกแล้ว ออกต้นแล้ว นี่ กล้วยออกต้นแล้ว เอ้ย ออกดอกแล้ว นี่ครับ กล้วยก็ออกยอดออกกันนั่นแล้ว มันสิล้มอีกบ่บุนี่ครับ หม่องนี้ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก ขนาดหน้าแล้งเลยนี่ครับ อันนี้ก็ปลูกข่าไว้ครับ ปลูกข่าไว้ แต่ว่า โอ้โห มันสิหยังบ่ แต่ว่าหัวหน้ามันอยู่เด้ มันบ่ทันได้ นี่ ผมสิอวดนะครับ อันนี้จะอวด นี่ เกิดแล้วเห็นบ่ครับ นี่ เกิดแล้วเห็นบ่ โอ้ย มันบ่ซูมนี่ครับ ฮากป่งแล้วครับ เห็นบ่ครับ นี่ฮากมัน นี่ฮากมันป่งแล้ว อันนี้ก็ป่งแล้ว นี่แน่ ปลูกแล้วได้เห็นผลนะนี่ดีเด้ครับนี่ อันนี้หมากมัน บ่ทันแนวแนวมาห่ออยู่ครับ หมากมัน อันนี้ก็ต้นบักพริก รีวิวสวนเด้อครับ ต้นบักพริก พอได้เก็บกินเด้อครับ อันนี้ มานี่เร็ว ร้องอยู่นั่นแหละ สหาย นั่น ไปขี่ใส่ต้นนั่นอีกแล้ว อันนี้ก็บักพริกครับ อันนั้นเคี้ยกระทกโลกนะครับ เห็นมันตายๆ เคี้ยตายแล้ว เสียมาปลูกใหม่อยู่กำลังเพาะ บักนาวครับ มีฮอดบักนาว นี่ ปู๊ด ดอกอันนี้เกิดหลายดีครับ ไอ้ต้นบักซีดาแหม พี่ อันนี้ก็เกิดแล้ว เดี๋ยวผมก็สิมาตัดมันออกนี่ครับ เห็นบ่ โอ้โห ต้นบักใหญ่เลยครับ อันนี้ นี่ครับ ตอนกิ่งไว้บักหลายเลย ครับ อันนี้เกิดฮากบ่นี่ เกิดฮากบ่นี่ ผมตอนไว้ได้นี่ ตอนไว้เกิดฮากบ่นี่ โอ้ย บ่เห็น บ่เห็นมัน มะละกอเต็มต้นเลย ตายแน่ เป็นโรคแล้งตายแน่ บ่ตายแน่ บ่ดะครับ หม่องพุ้นยังค่อยหลายพุ้น โอ้ ต้นพุ้น บักฮุ่งสาย บักฮุ่งสาย แต่ว่า บักฮุ่งสาย แต่ว่ากระดก บักฮุ่งสายกรอบเด้อครับ อันนี้ แม่น พามาเบิ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นต้นสีดาแดง ต้นสีดาอย่างบักสีดาลูกแดงๆ เนี่ย อันนี้ก็หัวก็สิมาปลูก บักฮุ่งน้อย บักฮุ่งน้อยครับ บักฮุ่งหน้าแล้ง บักฮุ่งน้อย อันนี้ที่เขากินหน่วยมัน เขาเอิ้นบักฮุ่งหยังบุ พ่อมาปลูกไว้ โอ้ย เจ้าว่าหมา เจ้าว่าแมวนี่ มันยามเหมิด อันนี้เป็นข่า ไอ้ข่าหัวใหญ่อะครับ ข่าแดง ข่าหัวใหญ่ ซื้อมาปลูก นี่ต้นกระทกโลก อันนี้เคี้ยกระทกโลกครับ ที่ปลูกไว้ อันนี้เป็นต้นหมากลำไย ปลูกไว้ปีหนึ่งแล้วเด้นี่ ปีหนึ่งแล้วนี่ พูดอะ แมวผม ต้นกระทกโลกครับ อันนี้เป็นเคี้ยกระทกโลก เคี้ยกระทกโลก นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็จะมีข่า อันนี้ก็ปลูกข่า อันนี้ก็ปลูกเป็นผัก เห็นว่าเป็นผัก ต้นสีดาแดง อันนี้ปลูกบักฮุ่ง ก็เป็นบักฮุ่งอิหยังเกาะเขาเอิ้น ก็เป็นบักฮุ่งสาย โอ้ย ปลูกอิหยังก็บ่งาม นี่ นี่ครับ แหม ปลูกไว้ ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้ ปลูกไว้ ปลูกเมิดแล้วครับนี่ แถบนี่ ข้างเทิงคูนี่ก็ปลูก แต่ว่าบ่ได้ค่อยหดน้ำ แห้งแล้งหลายครับ นี่นะครับ บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาฝากครับ บ้านอยู่นา มาอยู่นาหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็สิไปหดต้นไอ้ยางนาต่อ อีแม่สิไปหดต้นยางนาแล้ว แล้วดึงสายไฟไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นหนวดสิง หนวดฤาษีแน่ เห็นบ่ครับ ฟิว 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 เอาห้อยไว้ ผมเอาห้อยไว้นำหมู่นี่ล่ะ ไปแล้วเด้อครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปต่อไป เดี๋ยวผมไปหดน้ำต้นยางนาผมก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ